สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมหมูแดงเช่นเคยครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Dead by Daylight นั่นเองครับ ก็เพื่อนๆอาจจะดู เคยดูคนอื่นมาบ้างแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูผมเอาชีวิตรอดมั่งแล้วกันครับ โอเค ก็คือ ผมเพิ่งซื้อเกมนี้มาเมื่อวานนี้เองครับ แล้วก็ได้ลองเล่นไป จนเลเวล3หรือ4นี่นะครับ ตัวละครหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ที่ยังแบบว่า ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นหรือว่าดูแต่คนอื่นเล่นครับ ตอนนี้ มันลดราคาอยู่ครับ เหลือ312 บาทหรือ15 บาท ผมไม่แน่ใจนะ จะลดไปถึงวันที่25เนี่ยครับ จะลดไปถึง25นี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยครับ นี่ผมเล่นมาถึงเวล5แล้วเมื่อคืนผมลองเล่นเดี๋ยว ก็สนุกดีครับ แบบว่า อันนี้ดี น่ากลัวดีหลอนๆนี่ครับ เดี๋ยวเรามาจอยกันเลยครับ ก็เกมนี้มัน แบบจับคู่แบบบางทีนะ เมื่อคืนผมจับคู่นานมากเลย จับคู่ยากหน่อย อ่ะ แต่นี่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีอะไรใส่บ้างไหม ผมใส่กระเป๋าพยาบาลสักอันหนึ่งแล้วกัน เผื่อโดนอ่ะ ไม่ต้องเผื่อโดนอ่ะ ไงโดนแน่ๆครับ <laughs> ยังไงผมโดนแน่ๆ I am WTF เขาคือใคร นี่เลเวล1เหมือนกันเลย อ๋อ ตัวละครนี้เฉย ก็ผมเล่นเป็นตัวละครพี่แว่นนั่นเองครับ เฮ้ย มาแล้ว ตื่นเต้น <laughs> เมื่อคืนเล่นผมยังแบบว่าตกใจเลยอะ เดี๋ยวฆาตกรแม่งเหมือนโรคจิตมากครับ <laughs> ผมโดนแขวนเงี้ยเขาเดินดูผมตายเขาต่อหน้าต่อตา เพื่อนคนอื่นก็ของเราก็แสนดีครับ ซ่อมอยู่นั่นแหละ <laughs> ไปช่วยเราสักที เดี๋ยวมาดูวันนี้จะเจอแบบว่าคนใจดีไหม เฮ้ย มาแล้วครับ โอเค ไอ้จ้ะ ก็ไม่ต้องกลัวครับ เกมนี้ยังอยู่ระหว่างพัฒนาครับ ก็เลยมีบั๊กนิดหน่อย อาจจะเห็นที่มือผมนะ <laughs> เจอตัวอะไรวะ เจอฆาตกรแบบไหน ไอ้ยผมเจอเครื่องแล้ว เดี๋ยวช่วยกันซ่อมครับ ใจเย็นนะลูก อย่าพังอย่าพังแล้วกัน เราต้องมีสมาธิครับ ในการกดนะ เฮ้ยไม่ขึ้นมาให้ผมกดเลยอะ อย่างเงี้ยผมน่ากลัวกว่าขึ้นมารัวๆอย่างนั้นแหละ แม่งชอบโผล่มาตอนผมแบบ กำลังมืออะ อ่ะทำไมซ่อม รัวเลยอะ โอเคครับเสร็จแล้วเครื่องนึงเหลืออีก4เครื่องครับไป เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงฆาตกรเลย เฮ้ยชิบหายแล้ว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 ผมแอบตู้กัน เฮ้ย โอ้ย นึกว่าจะไปแล้ว โอ้ย โอ้โหที่แขวนใกล้ๆเลย จะตายเถอะ อย่าทำอะไรผมเลย อย่าทำอะไรผมเลย อย่ายืนดูผมปล่อยผมไป ปล่อยผมไป ไปแล้ว นี่เกมแรกผมก็จะตายเลยเหรอ เพื่อน help me ไอ้ help me เพื่อนใครก็ได้ ใครก็ได้ ใครก็ได้แต่อย่ากลัวเสียงเลื่อยเข้ามาเลยจะตายแล้ว ใครก็ได้ ไม่ จะตายแล้วเพื่อนเอ๋ย จะลากโอ้ลากก่อย โอ้โหเกมแรกว่าแป๊บเดียวก็ตายเลยครับ ให้ตายเถอะ บาย <laughs> โอเคเมื่อกี้ถือว่า คิดซะว่าวอร์มเครื่องแล้วกันครับ <laughs> วอร์มเครื่อง ออกเลยแล้วกันครับผมเริ่มเล่นใหม่เลย ขอแบบ ฆาตกรแบบไม่โหดหน่อยสิครับ มีใครบ้าง อ่ะออกไปทำไมอ่ะไม่เล่นเหรอ เฮ้ย มีแต่ผู้ชายครับ เอาชีวิตรอดกัน นี่เป็นคนไทยแน่เลยมีทีเฮดตามหลัง โอเคครับ ผมจะตั้งใจเล่นแล้ว อุตส่าห์แอบตู้คิดว่าเขาจะไม่รู้ ที่ไหนได้ หลอกเรา โอเคครับมาแล้ว ยูฮูยูฮู ไป มีที่ซ่อมแถวนี้ไหมวิมีกล่องครับหรือเลยครับ แต่ผมมีกล่องพยาบาลอยู่แล้วมันจะเก็บได้ไหมอะ นี่คืออะไรเหรอ ไม่เอาดีกว่าผมเอากล่องพยาบาลดีกว่าครับ ทำไมมันน่ากลัวจัง เงียบอย่าส่งเสียง กาอย่าบินดิ เอ้ยผมเข้าไปในนี้ได้ไหมอะ ได้นะ วิ น่ากลัว มันมีชั้น2นะครับ มีเครื่องให้ซ่อมผมซ่อมไหมอะ ยี่อะไรวะ เฮ้ยมีครับมีเครื่องซ่อม เงียบๆครับเดี๋ยวส่งเสียงดังนะครับ อุ้ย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 มาตกใจตกใจ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยตกใจไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราโดนเขาอยู่ตรงนู้น ไม่เป็นไรผมซ่อมต่อกันเขาคงจะไปฆ่าเพื่อนผมอยู่ เดี๋ยวเราไปช่วยนะ เราจะ โอ้ยอย่าพลาดดิ โอ้โดนแขวนครับ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ อุ้ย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  เอามีเพื่อนเราไปช่วยแล้วเอ้าโดนฟันเลย อุ้ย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 เกือบเกือบ เร็วเร็วเร็วเอาเพื่อนเราตายแล้วเหรอครับ อุ้ย ระเบิด ผมแอบครับ อยู่ไกลมากเลย อยู่ไหนอะ เอ้ยเพื่อนเราโดนแขวนอยู่ข้างล่างครับ โอเคโอเคแสดงว่าเขาอยู่ข้างล่างนะ ผมอยากไปช่วยเพื่อนจังอะ ช่วยเพื่อนดีกว่าครับ อาจจะไม่ปล่อยให้ใครตาย แล้วลงทางไหนวะ โอ้ยโอ้โหเจอเต็ม เจอเต็ม เจอเต็ม เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งตาย โอ้ยมาแล้วอุตส่าห์มาแล้ว ไม่ เฮ้ยเหลือ2 คนแล้วครับ ไปสักทีสิ โอเคครับไปแล้ว โอเคพันแผลกัน โอ้ย ลืมเลยว่าอันนี้ก็มี โอ้ยเพื่อนเราโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว หรือของกันครับเผื่อจะเจอเมดคิดครับ จะได้ไปช่วยเพื่อนเรา อุ้ยเจอไฟสาย โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้มีที่ซ่อมอีกอันนึงครับนี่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  แต่ดูมันจะโล่งโจ้งเหลือเกินครับ เราต้องหาเพื่อนเราอีกคนนึงนะไม่รู้อยู่ไหนครับเนี่ย อุ้ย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 มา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  มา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 ไม่พลาด เสียงหัวใจเดิมทำให้ผมตื่นเต้นแล้วเนี่ย เงียบละ ใจเย็นหมูแดงใจเย็น ใจเย็นไว้ลูก ใจเย็นเย็นไว้ เราต้องผ่านไปให้ได้ โอ้ยโดนแล้วเพื่อนเรา โอ้ย จะฟัก เพื่อนเราไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยมันแบกมาแล้วครับ ต้องช่วยเพื่อนเรา หนีนะเพื่อน วิ่งเลยนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราทางใครทางมันก่อนนะ เฮ้ย ที่ซ่อมอยู่ไหนอีกเนี้ย ที่ซ่อม ที่ปั่นไฟ อยู่นี่อยู่เครื่องหนึ่ง โอ้ยโดนกับดัก ฟัก ฟัก มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยวิ่งมาดักหน้าทำไม โอ้ยจบชีวิต โอ้เพื่อนเราซ่อมไกลด้วย ดิ้นหน่อยขอดิ้นหน่อยขอดิ้นหน่อยโอ้โหแต่ขอนี่ก็เหมือนเป็นใจเหลือเกิน อยู่อะไรใกล้นะ อย่าเป็นใจนะสิ อย่าเป็นใจนะ โอ้โห เพื่อน เพื่อน <laughs> จะตายอีกแล้ว เกมที่สองก็จะตายอีกแล้ว โอ้โหเพื่อนสภาพสะบักสะบอมขนาดนั้น ยังจะมาช่วยเรา เรารักนาย เดี๋ยวมามันวางแถบไว้อยู่ โอเคเพื่อนวิ่ง <laughs> วิ่งเพื่อน วิ่งอย่างเดียว วิ่งเพื่อนนี่อะไร ไอ้ <laughs> ทำไมต้องตามผมด้วยเนี่ย ผมพังแล้ว พังแล้วมันพังแล้วมันพังแล้วมันพังแล้ว มันพังแล้ว ตามมาเลย หลบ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  ไอ้ยา ได้โปรดจะทำผมเลยครับ ผมจะเป็นเด็กดี อย่าโอ้โหตะขออยู่ใกล้ๆอีกแล้วไปหวันแล้ว โอเคครับอีกสักเกมนึงแล้วกันครับ <laughs> ครั้งนี้ผมจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ Let's go Let's go Let's go อย่าไปตื่นเต้นกับมันครับผมจำได้ นี่พยาบาลใช่ไหม ปีนไม่ได้ครับ ที่นี่มีไอ้นี่สอง โอเคโอเคโอเค โอ้โห มาทีแรกผมก็พลาดเลยครับ ใครเล่นกับผมเนี่ยต้องหัวเสียแน่เลย <laughs> ไม่มีขึ้นมาเลยอะ โอเคครับมีข้างบนอีกอันหนึ่งครับ โอ้โหอีกแล้ว <laughs> เอา ตั้งใจตั้งใจ ใจ มันไม่โผล่มาเลยอะ โผล่มาแล้ว โอเค มีหน้าต่างให้โดดลงไหมครับ ผมรู้สึกเหมือนว่า ฆาตกร ฆาตกรอยู่ไหน ฆาตกรอยู่ไหน เฮ้ยผมเห็นไฟแดงๆฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่ ไปแล้วนะ โอเคครับ มีฆาตกรไม่อยู่ครับเจอเครื่องปั่นไฟอีกแล้ว เร็วๆ โทมัส อึ้ง อุ้ย อุ้ย ทุกเครื่องอ่ะ เอาประตูเปิดแล้วครับ สงสัยฆาตกรไม่อยู่หรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะเนี่ย ฆาตกรไม่อยู่แน่เลยครับ เราเลย ชนะใสครับ <laughs> เย้ ไปกันเถอะพวกเรา ฆาตกรหลับอยู่ โอเคครับ อย่างน้อย อันนี้ก็ผมก็ชนะอะ <laughs> ถึงจะแบบฆาตกรไม่อยู่ก็เถอะ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกับผมในคลิปต่อๆไปได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวผมไปหัดเล่นก่อน เพราะว่าผมยังกดไม่ตรงเลย โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ